มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็นำรถนะคะยอดนิยมนะคะ ที่แบบใครๆเห็นแล้วต้องรักต้องหลงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ ช่องนี้มีรถคุณภาพดีๆนะคะ ที่เราเต็มใจและตั้งใจคัดมาให้เหมือนลูกค้าเป็นเพื่อนของเราค่ะนะคะ ก็เป็นอีกคันนึงนะสำหรับคันนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะเป็น Civic FC นะคะ EL 1.8 นะคะคันนี้เป็นตัว RS ด้วยทุกคนนะคะ ด้านหน้ากระจังเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังสีดำรถสีขาว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยด้านล่าง ไฟตัดหมอกค่ะ มีกรอบสีดำและโครเมียมตัดลายเส้นมาด้วยนะคะ เท่จริงๆ คันนี้นะคะใส่แม็กให้แล้วหล่อๆนะคะ เป็นแม็กเลนโซ นี่จ้านะคะ กับยางนะคะยางใหม่โพเทนซ่านะคะนี่มาให้ด้วยนะ สำหรับกระจกค่ะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีขาวนะคะ มีลายเส้นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยว LED นะคะในตัวด้วยนะคะ มีกล้องด้านข้างนี้ด้วยทุกคนนะคะคัน EL นะคะรุ่น EL นะก็จะมีลายเส้นนะคะโครเมียมนะคะที่ขอบหน้าต่างเห็นไหมคะ ก็จะต่างกับรุ่นนะคะที่เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อป EL เลยนะคะ RS ด้วยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เพียงแค่พกกุญแจ Smart Keyless เอาไว้นะคะ รถคันนี้ก็เปิดได้เลยในระยะที่ใกล้นะคะสำหรับคนที่พกกุญแจไว้นะคะ ด้านข้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคัน มีสเกิร์ตชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะ มาดูกันรอบๆค่ะ กระจกเขาสวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้าง สำหรับมุมด้านหลังเป็นไงบ้างทุกคนนะคะ เป็นรถเท่ๆอีกคันหนึ่งนะ เห็นแล้วละลายหัวใจมากเลยนะคะไฟนะคะ เข้าโค้งตัว C มาให้สวยเลย นะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบ นี่นะคะ เส้นโครเมียมมาให้ด้วยนะจ๊ะ กล้องหลังก็มานะคะสำหรับคันนี้นะ นี่จ้ะ และด้านหลังของเขานะ ห้องสัมภาระนะคะ มีถาดรอง นะคะ ยางแบบนี้ให้นะคะ ให้เราได้ไปใช้งานกันแบบ จุใจเลยนะ ช่องกว้างมากๆ ถาดรองใหญ่อุปกรณ์ SOS และยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะ มาดูกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 ทุกคนรถปี 2019 นะจ๊ะ คันนี้มี 0% 6 เดือนนะ ผ่อนสบายๆที่ 10,000 เริ่มต้น 10,000 เท่านั้นนะคะ นี่ด้านใน โอเคนะคะ ด้านในเขาก็จะมี พวงมาลัย multifunction ปรับโหมดรับสายวางสายได้นะคะ ที่นี่เลยนะคะ speaker นะคะ ปรับโหมดควบคุมหน้าจอได้หน้าจอค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของข้างขวานะคะ ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ขับแบบว่าระดับความเร็วนะคะ ที่เราต้องการได้ นี่ค่ะ ปุ่ม Push Start ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ คันนี้มีพรมยางปูเข้ารูปให้แล้วนะคะ ทั้งคันเข้ารูปสวยเลยนะ เป็นพรมแดง มานั่งกันนะ คันนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ 6 ทิศทาง 8 ทิศทางปรับได้เลยนะจ๊ะ จอของเขานะคะก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับทุกสิ่งอย่างให้แล้วนะคะ FM AM AUX ต่างๆนะ มีโหมด Econ Mode นะคะ Brake Hold นะคะ เกียร์หุ้มหนังแบบนี้ Book Service อยู่ด้านในภาษีพรบพร้อมนะคะ ม่านบังแดดยังไม่เคยได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ที่ใหม่แกะกล่องคือรถคือสภาพป้ายแดงนะคะ เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ มีลายผ้า หนังเขาก็จะเย็บสลับกันนะคะ เป็นหนังเย็บตะเข็บด้านในนั่งแล้วรู้สึกไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนนะคะ ด้านหลังมีที่พักแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วย มีไฟกลางเก๋ง ไฟหน้าเก๋งนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ คันนี้จะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็ออกรถกับเราได้นะคะ ในราคา0 บาทนะคะ มีดอกเบี้ย 0%นะคะ คันนี้ผ่อนตลอดสัญญาที่ 15,000 บาททุกคน แต่จะบอกว่านะคะเรามี 0% 6 เดือนนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ รีบเลยนะคะ พิเศษสุดๆเพียงราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว Civic FCEL นะคะ ตัว RS นั่นเองนะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ ฝากกันไว้อีกคันหนึ่งนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวรถดีๆนะคะ มีเข้ามาอีกแน่นอนนะคะ ฝากกันไว้อีกคันหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ